สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน เอช ศูนย์ ห้า กับ เอช ศูนย์ เจ็ด วี K นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ สอง แพ็กเกจด้วยกัน แพ็กเกจแรกนะครับ เป็นแพ็กเกจแบบกล่องนะครับที่อยู่ทางฝั่งด้านนี้ แล้วก็แพ็กเกจใหม่นะครับ ก็คือเป็นแพ็กเกจในรูปแบบของห่อฟิล์มออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการใช้งานไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เรามาดูแพ็กเกจแบบกล่องนะครับ ว่าวิธีการใช้งานเป็นยังไง ในขั้นตอนแรกนะให้เรามองหาฝาด้านบนกล่อง มันจะมีรอยปุอยู่ด้านบน เราสามารถเปิดฝากล่องขึ้นมาได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามองหาปลายสายที่อยู่ด้านในนะครับ ด้านในเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าเราเผลอไปดึงปลายสายที่อยู่ด้านนอก ดึงออกมาใช้งานเนี่ยมันจะทำให้ปลายสายด้านในเนี่ยพันกันนะครับ พอเราได้ปลายสายด้านในแล้วปุ๊บให้เราร้อยเข้ารูที่อยู่ด้านบนนี้นะครับเราสามารถดึงสายไฟออกมาใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของแพ็กเกจที่เป็นแบบฟิล์มห่อแบบพลาสติกนะครับ เราสามารถเจาะใช้งานเนี่ยได้จากทั้งทางด้านบนแล้วก็ ด้านล่างนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตัวปลายสายไฟเนี่ยมันอยู่ทางด้านบนหรือด้านล่างนะครับ ในส่วนม้วนเนี้ยปลายสายเนี่ยมันอยู่จากทางด้านล่างนะ ผมก็เลยเลือกที่จะเจาะรูจากด้านล่าง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดึงใช้งานออกมาได้ตามปกติเลยนะครับ โดยรูที่เจาะเนี่ยไม่ต้องเจาะเยอะมากหรือว่าแกะฟิล์มออกทั้งหมดนะครับ ให้เจาะแค่พอใช้งานนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถดึงสายออกมาใช้งานได้เลย ในการดึงสายออกมาใช้งานเนี่ยให้ดึงจากปลายสายด้านในเท่านั้นนะครับ เพราะหากเราดึงออกจากปลายสายทางด้านนอกเนี่ยจะทำให้สายด้านในเนี่ยพันกัน แล้วก็จะไม่สะดวกในการใช้งานนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจวิธีการดึงสายไฟออกจากแพ็กเกจได้อย่างถูกต้องนะครับ และใช้งานสาย เอช ศูนย์ ห้า เอช ศูนย์ เจ็ด วี K ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ และหากท่านใดสนใจสายสำหรับ Wiring ตู้ control คอเดี่ยว เอช ศูนย์ ห้า และ เอช ศูนย์ เจ็ด วี K ของ Helukabel หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยตามช่องทางข้างล่างนี้ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาและบริการอย่างเต็มที่ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ